คลิปนี้เป็น vlog สไตล์คนขี้เมา เบิ้มกับเพื่อนๆน่ะมาทำธุระแถวพัทยาใต้ ก็เลยแวะซื้อของร้านเฟรนชิพร้านนี้เป็น feel แบบซูเปอร์มาร์เก็ต ก็เลยมาเลือกซื้อเครื่องดื่ม แล้วก็มาหาอะไรไป mix ของที่ที่อื่นไม่ค่อยมีอะแต่ที่นี่มี อย่างน้ำลิ้นจี่แบบกล่อง พอเจอแล้วก็สอยไปหลายแพ็คหน่อย น้ำลิ้นจี่เวลา mix กับเหล้าคือเข้ากันมาก อันนี้เป็นขนมกล่องแดงที่ทุกบ้านจะได้ตอนปีใหม่ สอยมาด้วยเหมือนกันไม่มีใครให้มานานละ ลูกอมเวอร์เชอร์นี่ก็ไม่ได้จะไปอมเล่นนะ สอยมาดองเหล้า ก็เลือกซื้อมาหลายอย่าง ของเล่นก็ยังซื้อ feel แบบตอนเด็กเก็บกด จริง ๆ ของเล่นสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยเราไงรุ่นเราเล่นแต่ตุ๊กตากระดาษ และแล้วก็เดินมาถึงโซนที่ประหนึ่งเดินอยู่บนสรวงสวรรค์ สอยมาหลายดีกรี ถูกและดีก็นิยมไทยเนี่ยแหละ เอาไป mix กับน้ำลิ้นจี่คือเลิศค็อกเทลดีๆนี่เอง ตอนเลือกซื้อหยิบเอาหยิบเอา คิดเงินมามีปาดเหงื่อ ตอนเข็นรถเข็นลงเนินน่ะป้าแม่บ้านเขาบอกว่าให้ถอยหลังลง แล้วป้าเขาก็บอกว่ามานี่มานี่เดี๋ยวป้าเข็นให้ เรากับปรินก็ขอบคุณป้าเขา พอออกจากร้านเฟรนชิพก็มีไปทำธุระในเมืองชลต่อ ก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง แล้วก็หาอะไรดื่มนิดหน่อย และเผอิญในคาเฟ่เปิดเพลงเพราะ คนมันอารมณ์ดีอะเนาะ
ทำธุระเสร็จไรเสร็จก็แวะซื้อน้ำแข็งไปตั้งวงกันต่อที่บ้าน
ร้านนี้คือขายน้ำแข็งหลอดถูกมาก เขาขายถุงละ 5 บาทเอง รู้ตอนเขาทอนเงินเนี่ยแหละ นึกว่าเขาทอนตังค์ผิด ร้านนี้คือขายของถูกและดี ร้านนี้อยู่แถวหลังเพชร ชื่อว่าร้านฮิวิ
เดินถือขวดเหล้าแต่วันเลย
น้ำแข็งไม่ได้ลืมนะ กูถืออยู่ เมื่อมาถึงบ้านก็ไม่รีรอช้า
ผสมเครื่องดื่มกันเลยจ้ะ
สูตรเนี้ยเด็ด
อร่อย
ต้องจด นิยมไทย 100 ml น้ำลิ้นจี่กล่องเล็ก 1 กล่อง มะนาวโซดา 200 ml แล้วก็คนให้เข้ากัน แค่นี้แหละ โคตรเด็ด แดกกันแค่ 3 คน แม่งเท 6 แก้ว มันบอกก็มึงแล้วก็กูแล้วก็มึงแล้วก็กูแล้วก็มึงแล้วก็กู มุกแบบนี้เขายังเล่นกันอีกเหรอวะ ตอนแรกตกลงกันไว้ว่าจะกินแค่เหยือก2เหยือกแล้วก็แยกย้าย คือเครื่องดื่มมันอร่อย บวกกับคุยกันจนเพลิน หลักๆก็นินทาชาวบ้านไม่มีอะไรมาก ก็เลยติดลมยาวเลยทีเนี้ย ชีวิตขี้เมามันก็ประมาณเนี้ยแหละ หนักหน่อยก็ฟ้าสาง ถ้าวันไหนกินถึงฟ้าสว่างแสดงว่ามีประเด็น หรือไม่ก็หารือปรึกษากัน อีกอย่างก็คือคุยกันจนเพลินจริง ๆ ใครที่บอกเป็นคนเงียบๆอะนั่นแปลว่าเรายังไม่สนิทกับเขามากพอ หรือลองพูดในสิ่งที่เขาชอบหรือสนใจ คุยกันได้ทั้งวันแน่นอน แก๊งเรานะ ก็คุยกันทุกเรื่อง บางทีก็เล่าเรื่องผี บางครั้งก็เรื่องกระแสในโลกออนไลน์ ที่ประจำก็เรื่องผัวผัวเมียเมียแล้วแก๊งอื่นเวลาอยู่ในวงเล่า คุยกันหรือเมาส์กันเรื่องอะไรบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ